วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ได้มายืนอยู่ท่ามกลางพี่น้องคนทำงาน พ่อค้าแม่ขายพนักงานออฟฟิศวินมอเตอร์ไซค์ทุกคนที่เป็นกระดูกสันหลังของกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศครับ เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน ชื่อกรุงเทพบอกตรงๆตัวว่าเป็นเมืองของเทวดา ผมถามกลับกับพี่น้องคนกรุงเทพมหานครว่า ท่านมีความสุขอย่างชื่อเมืองไหม คนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครรายได้ไม่พอรายจ่ายหนี้สินเพิ่มขึ้นทุกวันชีวิตขาดความมั่นคง สิ่งที่ผมได้ยินจากพี่น้องทุกชุมชน คือคนกรุงเทพมหานครทำงานหนักขึ้น แต่ชีวิตยากลำบากมากกว่าเก่า นี่คือเหตุผลครับที่พรรคเพื่อไทยมาในวันนี้ พวกเราอาสามาเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างชีวิตของคนไทยทั้งระบบ เพราะพรรคเพื่อไทยเรามีเป้าหมายที่จะทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้น แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมทำให้ประชาชนสามารถยืนขึ้นได้อีกครั้ง อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี จุดแข็งของเพื่อไทยตลอดมาอยู่บนหัวใจหลัก3ข้อ ข้อที่1เรามีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดเสมอ จุดแข็งข้อที่2ของพรรคเพื่อไทย คือผู้สมัครสสที่นั่งข้างหลังผมนี่แหละครับ เหล่านี้ทุกคนเหล่านี้คือขุนพลผู้สมัครสสกรุงเทพของพรรคเพื่อไทยทั้ง 33 คน ทุกคนคือ DNA ของความเป็นพรรคเพื่อไทย ที่ทำให้เราแตกต่างจากผู้พรรคคู่แข่งอย่างชัดเจน คนเหล่านี้เป็นคนที่ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน รับฟังปัญหาของประชาชน ไปสะท้อนในสภา ไม่มีอย่างพรรคอื่นครับ ชาวบ้านต้องมาประกาศตามหาคนหาย ไม่มี จุดแข็งข้อที่3ข้อสุดท้ายของพรรคเพื่อไทย คือนโยบายพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองแรก ที่นำเอานโยบายมาหาเสียงนำส่งนโยบายเหล่านั้นถึงมือพี่น้องประชาชนจริงๆ ตั้งแต่30 บาทรักษาทุกโรคถึงกองทุนหมู่บ้าน ผมอยากจะฝากคำพูดบางคำไปให้กับคนที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาล หนูเอ้ย หนูฟังหนิมนะ หนิมจะบอกหนูว่าที่หนูบอกว่าพูดแล้วทำแต่ที่ทำมาไม่ตรงกับที่พูดสักอย่าง หนูบอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ แต่หนูล้มกระดาน จนการแก้รัฐธรรมนูญล้มเหลว หนูบอกว่าจะไม่แทรกแซงคดี แต่คดีหัวสวคดีเขากระโดงไม่เดินหน้า หนูบอกว่าไม่กลัวการตรวจสอบ แต่หนูยุบสภาหนีแล้วจะให้หนิมเนี่ยเชื่อหนูได้ยังไง